คนบอกมาทำงานที่ไทยว่าขายชาติโน่นนั่นนี่ แต่บางคนบอกว่าขอเตือนไว้เลยนะ ถ้าไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ อย่าไปทำงานที่ประเทศไทยเด็ดขาด สบายดี สวัสดีค่ะ พี่ๆ FC ทุกๆ ท่าน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ หลังจากออนบ่ได้ลงคลิปประมาณ 2 วันเนาะ เนื่องจากว่าบ่สบายนะทุกคน บ่สบายแล้วก็หักโหมงานหนักนะ ช่วงใกล้ๆ ปีใหม่แล้วจ้าเนาะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้ออนก็มาลงคลิปคือเก่าคือเดิม ทุกคนค่ะ วันนี้เนาะ ออนก็จะมารีแอคชั่นคลิปของสาวหล้าเนาะ เพิ่นก็ได้ลงไว้ว่า เตือนแล้วนะ ถ้าไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ ห้ามไปทำงานที่ประเทศไทยเด็ดขาด โอ้โห คำนี้คือทำให้หลายๆ คน เฮ้ย ทำไมถึงไม่ได้ไปเนาะ คือก็อย่างเช่นว่า ไม่อยากมีชีวิตที่แบบนี้เนาะ และหลายๆ คนก็มีบทสรุปว่า เฮ้ย ไปทำงานอย่างงู้นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันทีหลังดีกว่า เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปพร้อมๆ กันเลยค่ะ ก่อนอื่นออนก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะคะเนาะ คลิปแม่สาวหล้า สาวหล้าแม่ลูกสอง เดี๋ยวออนจะปักหมุดลิงก์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์คือเก่าคือเดิมเด้อจ้ะ ไปรับชมรับฟังพร้อมๆ กันเลยจ้า
แบบว่าหาเงินค่าสินสอดก็คือประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยคือทุกสิ่งทุกอย่างให้คนลาวอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย นี่ก็คือเป็นบ้านของเพิ่นเนาะ เป็นเฮือนของพี่สาวสาวหล้านั่นเอง อันนี้ค่ะเป็นทรงโมเดิร์นเนาะ หลังนี้ก็สวยเด้ น้องชายสาวหล้าเนาะ เฮือนเคิ่งปูนเคิ่งไม้เนาะ ต่อมานี่ก็เป็นเฮือนน้องชายหล้าเนาะ นี่ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิก่อหรือบ่นะปีนี้ค่ะ ทีแรกก็ว่าสิพากันหาเงินมาแต่งกันก่อนเนาะ ว่าน้องชายสาวหล้าค่ะ เพิ่นไปหาเงินอยู่ประเทศไทยก็ได้ประมาณ 2 ปีแล้วเนาะ มาตั้งเสาเฮือนไว้ ปีแรกก็คือได้เงินฝากธนาคาร 100,000 บาท แล้วก็นี่ มาตั้งเฮือนไว้เนาะ ไปหาเงินปีแรก ปีที่สองก็คือปีนี้เนาะ เพิ่นว่าเพิ่นสิหาเงินมาแต่งก่อนเนาะ เพราะว่าเพิ่นขอเมียไว้ แล้วก็พากันไปหาเงินอยู่กรุงเทพฯ เนาะ เพื่อไปหาเงินมาแต่งหั้นนะ อยู่บ้านสาวหล้าส่วนหลายสิเป็นแบบนี้เด้พี่น้อง แบบว่าการขอเมีย การแต่งเมียนี่ สิบ่ค่อยให้พ่อแม่ลำบากเนาะ ก็คือพากันแบบหากันเองแต่งกันเองหั้นนะ สาวหล้าก็เป็นแบบนั้นนะ แต่ก่อนสาวหล้าก็ไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพฯ เนาะ ก็ไปเจอกับพ่อแพตตี้อยู่กรุงเทพฯ แล้วก็แบบว่าฮักมักกันหั้นนะ ตกลงปลงใจอยู่นำกัน แล้วก็พากันหาเงินมาแต่งกันเองเนาะ โดยที่พ่อแม่บ่ได้ลำบากนำแม้แต่บาทเดียวเนาะ พ่อแม่มีหน้าที่แค่จัดงานให้ นอกนั้นก็คือลูกๆพากันจัดการเองเนาะ คือกันกับน้องชายสาวหล้านี่แหละ หว่าง 2 ปีที่แล้วก็ขอเมียเนาะ แล้วก็ไปหาเงิน ไปหาเงินได้ปีหนึ่ง แล้วก็กลับมา กลับมาก็เอาเงินเข้าธนาคารไว้ แล้วก็ตั้งเฮือนไว้แบบนี้เนาะ แล้วก็ไปหาใหม่เพื่อสิกลับมาแต่งปีนี้ แต่ว่าเพิ่นคิดว่าสิบ่แต่งหั้นนะ เพิ่นคิดว่าเพิ่นสิหาเงินเฮ็ดเฮือนก่อน หาเงินให้ได้หลายๆก่อนจั่งมาแต่ง เพิ่นว่าแนวนี้ ความคิดดีเด้ สาวหล้าคิดว่าโอเคเด้ เพราะว่าคำว่าเฮาตกลงปลงใจอยู่นำกันแล้วหั้นนะ เฮาขอไว้แล้ว เฮาจะฟ้าวแต่งก็ได้หั้นนะ เฮาแบบสร้างรากฐานให้มันมั่นคงก่อน จั่งแต่งก็ดีคือกันเนาะ เอื้อยน้องสาวหล้าแต่ละคนน่ะ พากันแบบว่าหาเงินแต่งกันเองทุกคนเด้ นับตั้งแต่สาวหล้าซะ เพราะว่าเอื้อยกกสาวหล้าก็ยังบ่มีแฟนเนาะ ยังบ่ทันมีครอบครัวนะ นับตั้งแต่สาวหล้าไปจนฮอดน้องชายหล้า ก็คือแบบหาเงินไปแต่งกันเอง ไปหาเงินอยู่เมืองไทยหั้นแหละ บ่อนที่แบบว่า หาเงินค่าสินสอดก็คือประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยคือทุกสิ่งทุกอย่างให้คนลาวอีหลีเด้พี่น้องเอ้ย นี่ มาฮอดเฮือนหลังนี้ก็เฮือนน้องสาวเนาะ เฮือนน้องสาวสาวหล้านี่ เฮือนที่อันพ่อแพตตี้ปรับพื้นให้หั้นแหละ เฮือนหลังนี้แหละ เพราะว่าเพิ่นสิเริ่มเฮ็ดเฮือนแล้วเนาะ เพิ่นสิเริ่มปูพื้นแล้วก็ฉาบเนาะ ที่เพิ่นส่งเงินมาให้สาวหล้าฝากอยู่ในธนาคารลาวหั้นแหละ อันนี้ก็เป็นเฮือนของน้องเนาะ ไล่ไปแบบนี้หลังที่สามมาแล้วเด้ ข้างเฮือนหลังสีแดงหลังสองชั้นน่ะ อนาคตน่ะสิมีอีกหลังหนึ่งเนาะ เพราะว่าเอื้อยสาวหล้า เอื้อยกกสาวหล้าเพิ่นกะมีแพลนสิเฮ็ดเฮือนคือกันเนาะ อันนี้ก็เป็นขั้นกำแพงแล้ว เพราะว่าพี่สาวสาวหล้าที่เพิ่นได้แฟนฝรั่งน่ะ เพิ่นแบบว่าขั้นกำแพงไว้เลยเนาะ อันนี้ เพราะว่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นอยากเป็นส่วนตัว อันนี้ก็คือเป็นบ้านของเพิ่นเนาะ เป็นเฮือนของพี่สาวสาวหล้านั่นเอง อันนี้ค่ะเป็นทรงโมเดิร์นเนาะ หลังนี้ก็สวยเด้ เวลาอันเขาเจ้าขับรถผ่านหน้าบ้านของสาวหล้านะ เขาเจ้าก็สิพากันมักแนมเบิ่งเนาะ เพราะว่าเฮือนน่ะมันสิเป็นแบบเรียงรายกันลงไปเลยหั้นนะ เป็นพี่น้องเดียวกันเบิดเลยหั้นนะ เว้าถึงเรื่องลงไปก็สี่หลังแหละเด้อ ทุกสิ่งทุกอย่างนะ ถ้าหากว่าบ่ไปหาเงินอยู่ประเทศไทยหั้นบ่ได้ส่ำนี้เด้พี่น้อง เว้าแล้วเว้าอีกเนาะ เพราะว่าสาวหล้าภูมิใจในสิ่งที่สาวหล้าได้มาเนาะ เพราะว่าสาวหล้าไปเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทย ได้เฮ็ดให้สาวหล้าลืมตาอ้าปากได้ เฮ็ดให้ครอบครัวของพวกสาวหล้ามีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ นี่ อันนี้ก็เป็นเฮือนของน้องสาวนี่ ถ้าหากว่าคิดมาไล่มาแต่พุ้นก็หลังที่ห้าเนาะ เฮือนของน้องสาวนี่ เฮือนหลังนี้ก็สวยเด้พี่น้อง นี่ ນ້ຳພັກນ້ຳແຮງທັງເບິດແຫຼະ. ຫຼັງນີ້ເພິ່ນກໍມາຢູ່ໄດ້ເກືອບປີແລ້ວເນາະ. ອີກບໍ່ກີ່ມື້ນ້ອງເຂີຍສາວຫຼ້າກໍກັບມາແລ້ວ. ຕອນນີ້ນ້ອງເຂີຍສາວຫຼ້າຍັງໄປເຮັດງານຢູ່ເນາະ. ນີ້ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ລົງໄປແບບນັ້ນເລີຍ. ພີ່ນ້ອງມາຢູ່ນຳກັນຈົນເບິດ ບໍ່ໄດ້ຖິ້ມບໍ່ໄດ້ປະກັນຈັກຄົນເນາະ. ນ້ອງສາວສາວຫຼ້າໄປແຕ່ງເມືອເຮືອນຜົວ ບັດສຸດທ້າຍກໍຍັງກັບມາຢູ່ນຳພີ່ນ້ອງຄືເກົ່າ. ຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງຢູ່ນຳກັນນະ. ອັນນີ້ກໍເປັນເຮືອນຂອງສາວຫຼ້າເອງນີ້. ເຮືອນຫຼັງນີ້ສາວຫຼ້າກໍໂຄດພູມໃຈເນາະ. ຢູ່ໃນຊີວິດນີ້ສາວຫຼ້າພູມໃຈໃນເຮືອນຫຼັງນີ້ແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມັນເປັນນ້ຳພັກນ້ຳແຮງສາວຫຼ້າທຸກບາດທຸກສະຕັງເນາະ. ມັນເປັນສິ່ງທີ່ສາວຫຼ້າຫາມາໄດ້ດ້ວຍເຈົ້າຂອງທຸກບາດທຸກສະຕັງເນາະນີ້. ເວົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍເປັນໜ້າເປັນຕາໃຫ້ສາວຫຼ້າໄດ້ເລີຍຫັ້ນນະ. ໃນສິ່ງທີ່ສາວຫຼ້າແບບພະຍາຍາມເນາະ ພໍໄດ້ມາແລ້ວກໍແບບ ໂອ້ຍ ພູມໃຈແຮງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍນີ້. ທຸກບາດທຸກກີບກໍມາຈາກປະເທດໄທເດີນີ້ ນ້ຳພັກນ້ຳແຮງເນາະ. ໜ້າບ້ານສາວຫຼ້າເດີພີ່ນ້ອງ. ພໍ່ແພັດຕີ້ເຮັດເສົາທາງເຂົ້າຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ ເສົາກຳແພງ. ອັນນີ້ກໍເປັນສ່ວນບ້ານຂອງສາວຫຼ້າ. ນີ້ <laughs> ພູມໃຈແຮງກັບບ້ານຫຼັງນີ້. ດຽວສາວຫຼ້າຊິພາພີ່ນ້ອງຍ່າງເບິ່ງລອບໆເນາະ ເພາະສາວຫຼ້າອັບເດດ ສາວຫຼ້າໃສ່ກຳແພງ ກໍ່ກຳແພງແລ້ວເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເດີ. ສ່ວນຝັ່ງນີ້ຫະ ອະນາຄົດສາວຫຼ້າກໍຊິຂັ້ນລະຫວ່າງເຮືອນນ້ອງສາວກັບເຮືອນສາວຫຼ້າເນາະ. ນີ້ ແຕ່ຕອນນີ້ສາວຫຼ້າປ່ອຍໂລ່ງກ່ອນ ເພາະວ່າຍັງບໍ່ທັນຈະຂັ້ນຫັ້ນນະ ອະນາຄົດພຸ້ນແຫຼະຈັ່ງຊິຂັ້ນ. ອັນນີ້ກໍເປັນສ່ວນກຳແພງຂອງສາວຫຼ້າ ສ່ວນຝັ່ງນັ້ນກໍຄືແບບຈົ່ງເປັນທາງເຂົ້າໃຫ້ເຂົາເຈົ້າເນາະ. ນີ້ ອັນນີ້ກໍດ້ານຂ້າງ.
บ้างคะพี่ๆ FC หลังจากได้รับชมรับฟังคลิปแล้วเนาะ ก็เป็นอันที่ว่าเปิดเผยความจริงแล้วเนาะ คือจะบอกว่าเตือนแล้ว ถ้าใครที่คิดจะไปทำงานที่ประเทศไทยอะ ระวังเจอแบบนี้ นั่นก็คือถ้าแบบว่าถ้าไม่อยากมีชีวิตแบบนี้เนาะ ก็ไม่ต้องไปทำงานที่ไทย ຊຶ່ງສາວຫຼ້າເອງກະໄດ້ເຮັດເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວເນາະ. ນັ້ນກໍຄືບ້ານຫຼັງໃຫຍ່ໂຕອົບອຸ່ນເນາະ ມີແອ ມີແບບທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງເລີຍເນາະ ເພາະວ່ານ້ຳພັກນ້ຳແຮງນັ້ນນະ ທີ່ເພິ່ນມາເຮັດງານຢູ່ປະເທດໄທ ຄືບໍ່ໄດ້ມີແຕ່ເພິ່ນຄົນດຽວເນາະ ພີ່ໆ FC ກໍຈະມີພີ່ສາວເນາະ ພີ່ສາວ ນ້ອງສາວ ຄືໃນພີ່ນ້ອງຫ້າຄົນນະ ມາຢູ່ນຳກັນເບິດເນາະທຸກຄົນ ແລ້ວກໍເຮັດເຮືອນຄືກັນເບິດ ແບບເຮັດເຮືອນຊົງໂມເດີນເນາະ ຄືແບບງາມ ແລ້ວກໍຕິດອົງຕິດແອອີ່ຫຍັງຮຽບຮ້ອຍ ແບບຜູ້ໃດມາກໍຄືອອນຊອນຫັ້ນນະ ໂອ້ຍ ລູກ คล้ายๆ ว่าลูก ว่าจั่งใดอะ พี่น้องเขานี่มักอยู่นำกันเนาะ แบบเฮือนกำลังเฮ็ดเรียบร้อย แบบเรียงรายกัน นี่แหละเฮ็ดให้หลายๆ คนที่ว่าพวกเฮาขายชาติ พวกเฮามาทำงานอยู่ไทยว่าขายชาติจั่งซั้นจั่งซี้ พวกเฮาบ่ได้สนใจ เพราะที่จะสนใจคือการมีชีวิตที่ดีขึ้นเนาะ การมีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็การที่แบบได้สร้างหลักปักฐานเนาะ คือซึ่งสาวหล้า คือเอื้อยเพิ่นก็ได้เว้านั่นแหละว่า ขนาดเพิ่นได้อยู่กับแฟนเนาะ เพิ่นก็ยังมาหาเงินที่ประเทศไทย เพราะว่าถ้าค่าสินสอดค่าหยังเพิ่นก็หาเองทุกบาททุกสตางค์เนาะ แล้วก็เฮือนซานเพิ่นก็หาเองเฮ็ดให้แบบพ่อแม่ คือหลายๆ คนก็คือสิภูมิใจนะ ที่เห็นลูกได้สร้างเฮือนสร้างหยังขนาดนี้ แล้วก็ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้มีที่ดิน ได้มีแบบเงินเก็บในธนาคารเนาะ คือหลายๆ สิ่งหลายๆ อย่างอะนะทุกคน เดี๋ยวเฮามาฟังความคิดเห็นของพี่ๆ คนไทยกันเลยว่าเพิ่นมีความคิดเห็นจั่งใดกันแน่เนาะ คอมเมนต์หนึ่งเพิ่นบอกว่าเนาะ คนลาวเก่งมากๆ ครับ ขยันอดทน เก็บออมตังค์ได้ นำไปสร้างอนาคตได้ ยินดีด้วยนะครับ อ๋อ แล้วก็อีกคอมเมนต์หนึ่งเพิ่นว่า การดิ้นรน ความขยันที่ได้จากน้ำพักน้ำแรง สามารถสร้างความภาคภูมิใจเป็นหน้าเป็นตาให้กับวงศ์ตระกูล ขอชื่นชมมากๆ เลยครับเนาะ อีกคนหนึ่งเพิ่นบอกว่า ผมเป็นคนไทยแท้ๆ ยังทำไม่ได้อย่างพวกคุณเลย เก่งจริงๆ ครับ ขอให้เจริญเจริญนะครับ รางวัลของคนขยันเนาะ เอ้ย แม่นคือเพิ่นว่านี่เนาะ ดีใจด้วยนะครับ อุตส่าห์หาเงินมาได้แล้วปลูกบ้านอยู่ ฐานะคนไทย ขอขอบคุณนะครับ ที่ยังคิดว่าประเทศไทยมีบุญคุณ แล้วก็ทำให้คนลาวหลายๆ คนมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองเนาะ คอมเมนต์สุดท้ายบอกว่า ดูคลิปแล้วรู้สึกภูมิใจกับบ้านมาก ภูมิใจแทนเลยครับ ดีใจด้วยนะครับ เนาะ กะหลายๆ คนกะแบบส่วนมากก็จะดีใจนำที่ได้เฮ็ด แบบว่าจั่งใดอะ มาทำงานที่ไทยและได้มีเฮือนซานบ้านช่องที่แบบ ว่าจั่งใด แข็งแรงทนทานเนาะ แล้วก็ได้มีที่ดิน คือเว้าง่ายๆ ก็คือมีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นเองเนาะ โอเคเนาะจ้ะ คลิปนี้พี่ๆ FC มีความคิดเห็นจั่งใดกันแหน่ ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกออนเด้อจ้ะ มาพูดคุยกันเนาะทุกคนว่าแต่ละคนมีความคิดเห็นจั่งใด ส่วนออนนะ คือยินดีกับเพิ่นมากๆ และก็นำชีวิตของเพิ่นเป็นไอดอลเลยว่าออนกะชีวิตแบบว่าจั่งใดอะ ในอนาคตข้างหน้าเนาะ ก็จะไปอยู่บ้านเมืองตัวเองคือกันละ ณ ปัจจุบันนี้กะพากันสร้างเนื้อสร้างโตก่อนเนาะล่ะ พี่ๆ FC โอเคจ้ะ คลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆ ท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้จ้า พ้อกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ